สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็นำมาฝากกันนะคะในส่วนของตัวปากกาแบรนด์ Artifact นะคะ รุ่นที่เราจะพูดกันวันนี้เป็นตัวปากการุ่น Gentle นะคะ ก็มีอยู่หลายสีในคลิปนี้นะคะ สีที่เราจะนำมาฝากกันนะคะ ให้ดูโทนสีนะคะ ก็จะเป็นตัว Gentle สีดำนะคะ ตัวด้ามสีดำลักษณะดีไซน์ของเขานะคะ ขนาดกำลังพอดีมือใช้งานง่ายนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะมีลวดลายไว้สำหรับกันลื่นก็คือเพื่อที่จะให้ soft เวลาที่เราเขียนนานๆนะคะ จะทำให้เราเขียนได้ค่อนข้างยาวแล้วก็ไม่เมื่อยมือนะคะ อันนี้คือจุดเด่นของการดีไซน์แบบนี้นะคะ ลักษณะตัวด้ามก็เป็นทรงเรียวกระทัดรัดนะคะ ไม่ได้เล็กจนเกินไปนะคะ แล้วก็มีชื่อแบรนด์ติดอยู่คือตรงนี้นะคะ เขียนว่า Artifact เป็นตัวหนังสือสีทองนะคะ body เป็นดำตัดด้วยอะไหล่เงินนะคะ แล้วก็ที่ตรงแหนบของเขาก็จะมีในส่วนของตรงโลโก้แบรนด์ Artifact นะคะลักษณะตัวด้ามเป็นกลไกการใช้งานตัวกดนะคะ เป็นหมึกลูกลื่นนะตัวนี้เราสามารถจะเพิ่มความพิเศษเป็นหนึ่งเดียวได้โดยการที่เราใส่ชื่อลงไปนะคะสำหรับการใส่ชื่อตรงนี้นะคะ ไม่ได้มีข้อจำกัดคือ หนึ่ง เราไม่ได้จำกัดตัวอักษรนะคะ สามารถใส่ได้ตามพื้นที่ที่เราสามารถลงได้นะคะ จะเป็นชื่อเต็มนามสกุลเต็มนะคะ หรือเป็น keyword ข้อความสัญลักษณ์ หรือว่าเป็นภาษาต่างๆ ภาษาเกาหลีภาษาญี่ปุ่นนะคะ ก็สามารถให้เป็นของขวัญได้เช่นเดียวกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเทศกาล Congratulation Happy Birthday Happy New Year นะคะ รวมไปจนถึง Valentine Day นะคะ ก็ถ้าเกิดเป็นของขวัญนะคะ ที่มีคุณค่าแล้วก็เป็นหนึ่งเดียวนะคะ เราก็สามารถที่จะให้เป็นปากกานะคะ สามารถใช้งานได้ แล้วรุ่นนี้นะคะ เวลาที่เราจะเปลี่ยนหมึก เราก็ใช้การหมุนตรงรอยต่อแบบนี้นะคะ ข้อสังเกตเลยว่า เอ๊ะ เวลาเราซื้อปากกาไปแล้วเราจะเปลี่ยนหมึกแบบไหน อันดับแรกนะคะ แต่ละรุ่นเลยลองสังเกตว่ามีรอยรอยต่อไหมนะคะ ตรงจุดที่รอยต่อส่วนใหญ่จะเป็นตัวที่ให้หมุนเกลียวเพื่อที่เราจะถอดหมึกเดิมออกมานะคะ อย่างตัวนี้เวลาเราหมุนเสร็จเราก็ถอดหมึกด้านในออกมา เขาก็จะมาเป็นตัวหมึก original คือตัว Artifact นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำหมึกที่เป็น Made in เยอรมัน อ่า เป็นแบบนี้นะคะ นี้เวลาที่หมึกหมดเราสามารถที่จะถอดตัวนี้แล้วเราก็ซื้อหมึกตัวใหม่เปลี่ยนเข้าไปนะคะ เราจะใช้เป็น Artifact ไซส์เดิมนะคะ ซึ่งมีทั้งสีดำแล้วก็น้ำเงินก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดตัวแบรนด์นี้หายากเราก็อาจจะซื้อเป็นตัว Pentel Rotring หรือว่า Parker นะคะ ใช้ด้วยกันได้ที่เป็นตัวหมึกลูกลื่นอ่านะคะสำหรับตัวนี้ เพราะฉะนั้นนะคะไม่ต้องกังวลนะคะปากกาแบรนด์ทุกรุ่นนะคะ มีความยืดหยุ่นในตัวเองแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ราคาเวลาที่เราซื้อเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราซื้อปากกาแบรนด์จะแพงหรือเปล่า แต่ว่าความคุ้มค่าคือ หนึ่ง สามารถเปลี่ยนหมึกได้ สอง สามารถทำชื่อเป็นความพิเศษได้และที่สำคัญนะ การใช้งานค่อนข้างทนนะคะ อ่า ตัวนี้นะคะน้ำหนักของตัวด้ามตัวรุ่น Gentle อยู่ที่ประมาณ สิบเก้าจุดหนึ่งสอง กรัมนะคะ ก็ถือว่าเป็นปากกานะคะด้ามโลหะที่น้ำหนักไม่หนักจนเกินไปนะสำหรับใครที่กำลังมองหาตัว Gentle อยู่นะคะ สี Black นะคะ ตัวนี้เป็นตัวด้ามสีดำทำชื่อได้เป็นออกสีทองก็คือทำออกมาได้โดดเด่นนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ รุ่น Gentle ก็ธิดาขอฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ